Good morning ทุกคน Morning ไหมอ่ะ อันนี้คือตอนแบบน่าจะเที่ยงแล้วนะ เราเพิ่งตื่นแล้วก็มาซักผ้านะทุกคน ได้ยินเสียงป่ะ อันนี้คือเสียงปั่นผ้านะ แล้วเราก็คือยังซักผ้าอยู่เลย ยังไม่เสร็จเลย น้องคนนี้จำได้ไหม น้องคือน้องกระถางเมื่อต้นปีที่เราถ่าย vlog ลงอ่ะ น้องมีต้นไม้แล้ว แล้วก็ต้นไม้เติบโตด้วย <laughs> น่ารักอะ ชื่อน้องยิ้ม แล้วก็น้องหยัด อู้น่ารักมาก ภูมิใจมากเลี้ยงมาหกเดือนแล้วต้นไม้สามารถแบบเติบโตแล้วไม่ตายอะทุกคน คือความภาคภูมิใจของดิฉันแบบ สุดๆ อืม ร้อยยัง โอเค ร้อยเต็ม เดี๋ยวพกไปปั่นผ้าด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ต้องพกนะทุกคน มันร้อน อื้อหือ ดู ดูแดด แดดประเทศไทยเวอร์ แดดแรงก็ไม่มีที่ตากผ้าอยู่ดี
ชั้นหนึ่งค่ะ First floor.
โอ้ย น่าจะรอผ้าปั่นประมาณ ห้าสิบ นาทีนะ นี่ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็เย็นกำลังแบบ เย็นกำลังสบาย ทุกคนอยากดูเบอร์ร้อยไหม เร่งเลย นี่ อันนี้เจ็ดสิบ อันนี้ร้อยหนึ่งนะทุกคน อ๋อ อ๋อ โอ้โห โอ้โห ให้ดูใบไม้ไหม ใบไม้ปลิวอ่ะ ดูนี่ นี่ นี่ วันนี้เอาเส้นหมี่ขาวค่ะ พิเศษ น่องไก่เหมือนเดิมนะ ไม่ใส่กระเทียมเจียว
สวัสดีครับ
<laughs> มันดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้คือแหล่ง
อันนี้ยังเบอร์เบาอยู่นะ เอาแรงกว่านี้ไหม
ร้อนร้อนเอาเลย
<laughs> เทอร์โบพลังเทอร์โบ ไหวเปล่า ไม่ไหวละ
ไม่ไหวจริงหนัก กำลังใจ <laughs> แกเอาอะไร
ใช้อะไรสองจุดห้าเหรอ อ่า
อันนี้กระเป๋าน่ารักมาก เก่งมากวันนี้มาออกกำลังกาย นี่กินขนมในรถเหรอ ไม่กินข้าวเหรอคะ เอานี่ไหม
เอา
เอานี่ไหม
เอา
เอานี่นี่นี่
เอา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 
เอาหมดเลย จึ้ง
เอ้ยมันเป็นที่ชาร์จได้ด้วยเหรอ
แล้วก็แสดงเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ แบตที่เหลือของในนี้ด้วย
แบต หกสิบ นี่ครับ
อันนี้เหมือนจะเป็นแซลมอน
ตอนนี้เป็นครีมชีสค่ะ
ไอเอาอันนี้ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday วัยห้าสิบปี
เจ็ดสิบแล้ว
เดี๋ยวเจ็ดสิบแล้ว มีความสุขมากๆนะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆนี่
เดี๋ยวเขาก็มาเม้น
อืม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 
วันเกิดใครนะ
วันเกิดแกแกเลี้ยง
แล้วใครเลี้ยงนะ
แกเลี้ยง
ขอบคุณครับ
อืม มาแล้ว เฮ้ยมีคนมาต้อนรับเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ย ทำไมมาช้าจ๊ะมาช้าไปไหนมาจ๊ะ
ไปโรงพยาบาลมาจ้ะ
ไปโรงพยาบาลมาจ้ะ
ไปโรงพยาบาลมาจ้ะออฟฟิศซินโดรมกำเริบจ้ะ
เฮ้ยใช้เหมือนกันเลย
มีเหมือนกันไหมจ๊ะ
มีมีมีเหมือนกันเลยจ้ะ
อุ้ยอุ้ยแฝด
ไป
แฝดปะนี่
ไปสั่งขนมกัน อายา มองกล้องเร็วลูก มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
จับตรงนี้น้องดูฟินอะ ไหนไหนตรงไหนเกาตรงไหน
โอ้โห รักกันเวอร์
เกาตรงนี้
อืมก็มีได้อยู่นะพอได้บ่ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเปิดไฟเปิดไฟ
โอ้โอ้โอ้
ปิดไฟก่อน
ปิดไฟก่อนร้อนอ่ะช่วงนี้อากาศมันร้อน
หน้าไม่ยมนะวันเนี้ย
แน่นอนอันนี้คือแบบเราพกตลอดเลยนะเพราะว่าแบบว่าหน้าจะได้ไม่ยมนี่เสียงเสียงเบานะ
อันเนี้ยถ้าเปิดเบอร์หนึ่งอะเสียงจะประมาณเท่านี้ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมแต่ความแรงก็ให้ดูผมนะทุกคน ผมมันจะปลิวประมาณนี้เลยความแรงอืมตอนนี้เมื่อกี้เราไปคาเฟ่ใช่ปะแบตมันเหลือสิบเก้าแล้วเดี๋ยวเราจะชาร์จให้ทุกคนดูว่ามันไม่ได้เป็นแค่พัดลมอะมันคือขั้นกว่าของพัดลมไปแล้ว
ใช่ๆแล้วจริงๆตัวเนี้ยเคสใช้บ่อยด้วยนะทำเป็น power bank ได้อะ
สายอันเนี้ยเขาให้มาด้วยนะทุกคนมันจะมีหัวที่เป็น ยู เอส บี กับ Type C ใช่ไหมเคสแล้วก็เสียบอย่างนี้ปุ๊บ อืม ถึง
อ่ะใส่กระเป๋าได้จ้ะไปกลับบ้านพร้อมกลับบ้าน
แต่เราว่าน้ำหนักมันเบาขึ้นปะ
ใช่ใช่เราว่ารุ่นนี้เบาขึ้นนะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวรอตอนนี้สิบเก้าแล้วนะทุกคนแบตเดี๋ยวมาดูว่าแบบน้องจะชาร์จไวไหม
เออดีเนาะตัวนี้มันรู้สึกว่ามันใช้ทำอะไรได้เยอะดีเนาะ
ใช่ power bank ได้ไฟฉายได้เลิศ
เออคุ้มค่ากับ
อืม
ชน
คู่ไม่มีน้ำ <laughs> อะไรนะอยากกลับไปอยู่ด้วยงั้นเหรอ ไปไหม เธอชื่ออะไร โอเคทุกคน เดี๋ยวมาสรุปตัวนี่ไหม JisuLife รุ่นล่าสุดนะทุกคน ตัวเนี้ยรุ่นใหม่อะเป็นไฟฉุกเฉินที่แบบเปิดเป็นไฟอะข้างหลังตรงเนี้ยก็ได้ เขาเป็น power bank ก็ได้ อันเนี้ยก็แอบตกใจว่าแบบ เฮ้ยทำไมมันแบบทำหน้าที่ได้เหมือน power bank เวอร์ แต่ว่าน้องคือพัดลมพกพานะ ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนรุ่นเก่าแล้ว รุ่นเก่าก็คือรุ่นที่เราเคยมี อ่ะเราเรียกอย่างนี้ละกัน เรียกง่ายๆก็คือรุ่นหนึ่ง ส่วนอันนี้คือรุ่นสอง หน้าตามันคือคล้ายกันแบบเออมากๆเลยใช่ปะ แต่ว่าอันนี้น้ำหนักเบากว่าเยอะมากเลยนะ แล้วก็แบตอึดกว่า ลมแรงกว่าด้วย สรุปง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้นะ เทียบสีไหมคะ เทียบสีว่าใครชอบเป็นสีไหนนะ เราว่าสวยทั้งสองสีอะเทาเข้มใช่ไหมทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน เทาเข้มรุ่นเก่า เทียบกับสีเทาเข้มรุ่นใหม่ให้ดูนะ เขาทำเฉดใกล้เคียงกันมากเลย แต่เรารู้สึกว่ารุ่นนี้จะ ออกเทาสว่างกว่า ตั้งแต่มีรุ่นหนึ่งมาไม่ค่อยได้ใช้พูดตามตรงเพราะว่าน้องเสียงดัง แต่รุ่นนี้ตั้งแต่ได้มาหนึ่งคือชอบที่มันเสียงเบาขึ้น เปิดความแรงที่ ยี่สิบ ก็คือรู้สึกเย็นแล้ว กดตึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งที นี่ ลมก็ออกมาเรียบร้อย ดูดิ เสียงเงียบนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องไฟฉายค้างไว้ใช่ป่ะ ไฟฉายทุกคนก็แค่กดตรงนี้ มันจะมีรูปไฟฉายอยู่ตรงนี้นะ เห็นป่ะ กดหนึ่งทีปุ๊บ ก็จะมีไฟส่องออกมาแล้ว สามารถปรับได้สามระดับนะ ไฟอันที่สองปรับปุ๊บ ก็จะสว่างขึ้น ทุกคนดูมือนะ อันนี้เบอร์สาม แล้วถ้ากดเบอร์สี่ปุ๊บ ก็จะเป็นไฟกระพริบ ซึ่งใช้เป็นไฟฉุกเฉินก็ได้ เวลาแบบอาจจะรถเสียหรืออะไรที่มันฉุกเฉินนะ เราก็พกแค่ตัวเนี้ย คือ three in one เวอร์ นะทุกคน เรารู้สึกว่าตั้งแต่ได้รุ่นใหม่เขามา มันทำให้เราแบบแค่มีตัว JisuLife ตัวเนี้ย ก็รู้สึกดีแล้วอะทุกคน ไม่ต้องแบบพกอะไรหลายอย่าง ตอบโจทย์เราแบบเออมากแล้วอะสำหรับตัวที่เขาพัฒนามาล่าสุดนะ อันนี้คือหัวแปรงที่เขาให้มานะ ก็ทำแบบใหม่เป็นแบบแม่เหล็กแบบเนี้ย เวลา เปลี่ยนก็จะจุบกันกับตัวเครื่องนี้ง่ายขึ้น ปากแบนก็มีตัวแปรงตัวนี้เอามาประกอบได้ น้องก็ถอดได้ เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะคะ เห็นปะ ส่วนใหญ่จะใช้ปากแบนอะตัวนี้ในการพวกปัดคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดแล้วมันจะมีฝุ่นเข้าไปใช่ไหม ก็ใช้ตัวนี้เสียบกับแปรงแล้วก็เปิดพัดลมได้เลยเนาะ ก็จะมีแปรงในการช่วยปัดฝุ่นออกมาให้มันแบบง่ายขึ้นนะ อืม สะดวกดีนะ รุ่นเก่าอะที่เรามีอะ เราเคยเอาไปใช้เป่าผมตอนไปเขาใหญ่อะ ผมมันพันเข้าไปในเนี้ย แต่รุ่นเนี้ยคือเขาทำตะแกรงรุ่นใหม่ออกมา ซึ่งมันมีความแบบถี่มากกว่าเดิมอะ ไม่ทำให้ผมมันเข้าไปพันแล้วอะ ก็สามารถแงะน็อตตรงนี้ออกได้ แล้วก็ทำความสะอาดข้างในได้ด้วย เดี๋ยวทุกคนจะต้องถามว่าแรงลมมันแรงไหม ส่วนตัวเราว่าแรงแบบแรงมากเลยนะ
อันนี้ยังเบอร์เบาอยู่นะ เอาแรงกว่านี้ไหม
ร้อนร้อนเอาเลย
อืมเทอร์โบพลังเทอร์โบ
อันนี้ก็จะเป็นเฟรมที่ให้ทุกคนดูนะว่าแรงลมเขาแรงมากแค่ไหนก็ดูน้ำกระเพื่อมนะทุกคน แล้วก็ดูขวดน้ำที่ปลิว ดูผมเราที่ปลิวตอนที่เราขับรถ แรงลมเขาถึงมากๆนะ ส่วนตัวเราอะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวันใช้เป็นพัดลมใช้เป็น power bank เพียงพอนะคะ แล้วก็เรื่องของการชาร์จเติมไฟเข้ามาในตัวเนี้ยจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้พัดลมเดี่ยวๆเลยก็จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะทุกคน ก็หวังว่าคลิปเนี้ยที่เราแบบลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ทุกคนดูอาจจะมีประโยชน์กับการตัดสินใจของทุกคนนะ ใครชอบก็ลองไปดูได้นะ เราอะกดมาจากใน Shopee นะคะ แล้วก็มีวางขายตามแพลตฟอร์มอื่นๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างที่ description box ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปข้างนอกต่อแล้ว โอเค บ๊ายบาย